สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Happy Mom 2365 วันนี้กุ้งพาเพื่อนๆมารู้จักอีกหนึ่งอาชีพเสริมนะคะ ที่ใช้พื้นที่ข้างบ้านเนี่ยเลี้ยงตั๊กแตนปาตังก้าค่ะ ที่นี่นะคะที่ห้วยเกิ้งค่ะห้วยเกิ้งอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีค่ะ เป็นบ้านของผู้ใหญ่บ้านนะคะ เป็นบ้านของผู้ใหญ่บ้านที่ห้วยเกิ้งค่ะ เลี้ยงตั๊กแตนไว้ข้างบ้านค่ะ น่าสนใจทีเดียวค่ะ เป็นอาชีพเสริมที่สร้างรายได้ให้กับครอบครัว ได้ราคาดีเลยนะคะ กิโลละ400 บาท เดี๋ยวเรามาฟังกันว่า พี่เขาเลี้ยงกันยังไง แล้วก็เอาไปขายที่ไหน ตามแม่กุ้งมาเลยค่ะ
แข็งตัวแล้วก็มันเริ่มจับคู่แล้วก็จะเอาทรายมาใส่
ค่ะ เนี่ยนางเขาขี่ก็
จ้าจ้า
ตัวเมียตัวเมียจะใหญ่กว่า
อื
จ้า
ม
ใช้เวลาเลี้ยงนานไหมพี่กว่าจะได้ขาย
เออใช้เวลานาน
เดือนกว่า
เดือนกว่า
เราก็
โลละ400
ไปหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาจากธรรมชาตินี่แหละ
ไปซื้อเขาที่แรกซื้อเขาขีดละ600
ตอนแรกซื้อเขาเลย
2 ขีด
โอ้
1,200แล้วก็
โอ้ขีดหนึ่ง600
600เป็นราคาเนาะ
จ้า
นะคะ
แล้วตอนนี้ เขา
แล้วเวลาพี่ขายแต่ละทีนี้ได้กี่โลคะพี่
ครั้งล่าสุด
ขายไม่เป็นโล
อ๋อไม่ถึงโล
ขายเป็นขีดแล้วก็เป็น
เป็นขีด
ทำให้ถุงละร้อยถุงละร้อยเพราะว่ามันจะขายง่ายไง
อ๋อ
อืม
มันไปง่ายกว่าถ้าเกิดว่าเป็นโลมัน
จ้า
มัน
หนัก
จำนวนเงินมันจะหนัก
ใช่
จ้าใส่ถุงละร้อย
แล้วนานแค่ไหนคะเราถึงจะขายได้พี่
เดือนกว่าค่ะ
เดือนกว่า
อายุมันไง
แล้วก็เวียนไปเลยคราวนี้
เวียนจ้ะแล้วก็เอาของมันใส่ไว้ที่นี่แล้วเอาของกรงนั้นใส่ไว้ตัวเอง
เนี่ยก็คือ
อืม
เอาแค่นั้นเพราะว่าถ้าเอาเยอะกว่านั้น
เนี่ย
มันก็ไม่มีไข่คนซื้อเขาก็ไม่อยากซื้อ
อ๋อ
อ๋อ
เราก็แค่นั้น
อ๋อมันก็เป็นโซนโล่งๆ
จ้ะจ้ะเอาแค่ขีดเดียวเอาละขีด
คนมีไขมัน
ที่มันขี่กันนี่มันกำลังปี้กันไหมพี่
ใช่
จ้าจ้าใช่
โอ
เขา
แล้วมันก็จะ
จับ
้
เป็นไข่แล้วจับคู่
คู่ ตัว
อ๋อแล้วไปเรียนจากที่ไหนคะเนี่ย
เมียตัวเมียจะใหญ่กว่าตัวผู้
เอาเหรอ
เรียนรู้เองเหรอคะหรือว่า
เรียนรู้เองค่ะ
แล้วก็ เวลาตัวเมีย
เก่งแท้
เรียนใน YouTube
พอผสมพันธุ์เสร็จปุ๊บ
เรียนใน YouTube
ค่ะเขา
เขาก็จะมาเอาไข่ลงดิน
โอ้ยดีเนาะ YouTube
เนี่ย
อ๋อ
เห็นไหมทุกอย่าง
เขาก็จะมีกระบะทราย
กระบะ
ทัน
เอาไว้
ทราย
สมัยนะเนี่ย
ให้เตรียมให้เขาเอาไข่ลง
จ้ะ ถ้าสมมติมันกรง
อ๋อไข่จะลงใส่
เยอะกว่านี้สมมติกรงนู้นแบบนู้นใช่ไหมเขาไม่เ
ใช่
เอาแม่ได้หนึ่งคอนเทนต์แล้วเนี่ย
อาใส่กระบะ ถ้ากรงใหญ่เขาจะเอาทรายใส่กระสอบเอาสอบวางแล้วทรายไว้แล้วก็ทำให้มันนูนๆถ้าอันนี้มันเล็กๆเองมันนิดเดียวเองก็เอาแค่นี้
อ๋อ
ก็คือไปตามจำนวนขอ
อ๋อ
อ่าใช่ใช่
งตัวแมลง
จ้ะ
แล้วก็กินรำข้าวเป็นอาหารเสริม
จ้ะลำ
อ๋อ
อ้อย
อ่อน
กี้อันนั้นคือรำข้าว
ก็ปลูกกันเยอะ
ลำ
ลำ
แยะอยู่แล้ว
อ่อน
อ่อน
ก็กินก็กินนิดเดียว
นี่กำลังเคี้ยวอร่อยเลยดูสิเนี่ย
อ่าแล้วก็พอเลี้ยงเอง
จ้ะ
อะไรที่ทำให้มันแบบตายหรือตกใจหรืออะไรต้องระวังอุณหภูมิความชื้นมีไหมคะ
ตอนนี้ พอ จ้ะ มัน
เลี้ยงง่าย
บางคนเขาก็ไม่เข้าใจเขาก็เอาหญ้าออกหมดไหมมีที่ซ่อนมันหนาวมันก็ตาย
อ๋อมันหนาว
ตอนนี้
อ๋อ
มันหนาวมันก็ตาย
ตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้ ไม่เอาออกค่ะอาทิตย์หนึ่งเขาออกทีหนึ่งแล้วก็เมียนไอ้อัน
อืม
หญ้านี้เป็นหญ้าอะไรพี่
มันเป็นอ้อยค่ะยอดอ้อย
อ๋อเป็นอ้อย
ใบอ้อย
ยอดอ้อย
ยอดอ้อยที่เขาตัด
แถวนี้อ้อยเยอะ
อืม
แล้วบางทีก็หน่ออ้อยแล้วเอามาผ่าครึ่งแล้วให้มันกิน
อืม
เขาจะกินเนี่ยน้ำดูดน้ำมัน
อืม โอเค
จ้ะ
เดือนหนึ่งเคยคำนวณไว้ไหมคะว่าได้รายได้เดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่จากตั๊กแตน
มันเดือนกว่าค่ะ
เดือนกว่า
ก็ได้กงละ500กงละ700กงละ
คร่าว
ก็ตีไป
800
อื
ว่า
ม
ในช่วง3 เดือนเนี่ยเราได้มีรายได้กับมันเท่าไหร่
ที่ลงทุนครั้งแรกนะมัน5,000ค่ะทั้งมุ้งทั้งอะไรทาง
5,000
อ๋อ
นู้นก็ 3,000
ตอนนี้คุ้มทุนหรือยัง
ยังค่ะยัง
ยังใช่ไหม
เพิ่งสองซึ่งเพิ่งขายได้2
อ๋อ
งวดเอง
สองงวด
อ๋อ
คือถ้าจะให้คุ้มทุนต้อง3 ถึง 4 งวดขึ้นไปนะ
เราก็ทำไปเรื่อยๆไม่คิด
ๆทำไปเรื่อย
เรื่อยๆค่ะ
อันนี้เป็นว่ามันเป็นงานอดิเรก จ้ะ
อืม
เป็นแบบว่ามันเป็น
เพราะว่าอาหารเราก็ปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้ว่าต้องมายุ่งยากอะไร
จ้ะ ใช่ไม่ต้องยุ่ย
เราไม่ต้อง
พยายามแค่อย่าให้มดมันขึ้นแค่นั้นแหละ
อ๋อเพราะว่าเขาจะเข้าไป
อืม
จ้ะ
ๆรูใช่
กัด
แต่เขาชอบแดด
ไหมคะศัตรู
เว้นไว้เห็นแดดแดดเขาจะอยู่ตรงนี้
อ่า อ๋อเขาชอบแดดพอมีแดดเขาก็ไปเกาะ
เขาจะไปกองอยู่ตรงนั้นเลย
อืม
อย่างน้อยมันก็ไม่เหมือนวัวนะที่ต้อง
อืม
จ้า
จูงไปกิน
เออมันก็ง่ายกว่า
นี่เราแค่เอาให้มันกินแค่นั้นระวังแค่มดแค่อะไรแค่นั้นแหละ
ใช่เพราะมดมันก็จะเป็นตัว
อืม
มันชอบไงคะ
เบียน
กินเสร็จ
ถ้าสมมติว่า
อืม
ก็
มีอะไรมาเกาะตรงนี้มันก็ขึ้นไปแล้ว
อ๋อ
กินเสร็จก็ขี่กันละ
จ้า
อ๋อ
อันนี้มันยังเล็กพวกที่ขายไปแล้วมันอันเต็มเลยเยอะ
อันนี้ก็คืออันที่เขาเอาไปทอดขายไอ้รวมแมลงนั่นใช่ไหมเอ้ย
ใช่เลย
อืม
อันนี้
อี
ๆตั้งทำมัน
ทำเป็นไหมให้ใครมาสอนนี่คนนี้สอนได้
อัน
รับสอนนะคะ
คนนี้เขารับสอน ทำทุกวันมีคนตามดูได้แบบนี้
เบบ
คนชอบดูเลยสายเกษตรอะ
แทนลุงพลเลยเนี่ย
ตอนนั้นไปสัมภาษณ์ครูนัทเลี้ยงปลาไหลก็คนก็ดูเป็นแสนเหมือนกัน
แทนลุงพลเลย อืม
สายเกษตรคนชอบดู
ว่าเบบีมันจะคล้ายๆกับพวกเขาเรียกอะไรนะ
ได้เงินเพิ่ม
ทางนู้นก็มีสามกรง
สามอ๋อฝั่งนู้นมี
จะเอาออกแล้วสอง้
โอ พี่เลี้ยงหลายกรง
โอ้เก่งอ่ะเก่งเก่งเก่ง
นู่นไง
อุ้ยดีดกันดงดง ดีดดงดง
เขาตกใจ
อันนี้มันยังเล็กมันเป็นแค่กรงเล็กเอง
อืม
แล้วเวลาขายนี้เขามารับหรือว่าพี่เอาไปขายที่ตลาดคะ
ตลาด
ไม่ได้ไปขายที่ตลาด
เขามารับถึงนี่เลยเหรอ
ส่งแม่ค้า
แค่ตามบ้านก็หมดแล้ว
โอ้เหรอ
โอ้
เขามารับซื้อถึงที่
เขาสึก
อันนี้มีเลี้ยงหลายบ้านไหมคะบ้านเดียว
ตามบ้านก็หมดแล้ว ไม่มีเมื่อก่อนมีเยอะตอนนี้เขาเลิกเลี้ยงกันหมดแล้วพอมันตายไงตอนนี้เขาไม่เข้าใจตอนนี้มันเหลืออยู่สองสามเจ้า
อ๋อ
อืม
อืม
โอ้เลี้ยงน้อยอย่างนี้เราก็ได้ราคาดีสิไม่มีคู่แข่ง
อาจจะเหมือนเดิม
อ๋อเหมือนเดิมเหรอจ๊ะ
ราคาเท่าเดิมเพียงแต่ว่า
นะเพียงแต่เรา
คนมาซื้อเรา
จะ
มาซื้อเรานี่นอนเฝ้าเลย
เพราะว่า ไม่ได้นอนเฝ้าแบบว่าคนนี้มันไม่มีอะไรทำก็นอนเล่นตรงนี้
นอนเล่น
ตรงนี้เป็นมุมพักผ่อน
จ้ามุมพักผ่อน
บัดนี้จะได้ เจอผู้ใหญ่บ้านไหมเนาะมันจะมา
โอ้พี่มีหลายกรงตัวนี่
นั่นไข่ ไว้ที่พวกมัน
อันนี้ก็ไข่ไหม
อันนี้ไข่เอ็นเล็กไว้ตรงนี้ อัน
เพื่อนเลี้ยงหลายกรงนะคะเพื่อนๆ
นี้มันคือ
มันเราสามารถเห็นไข่ไหมหรือว่า
ถ้าเขาเพาะเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อ
เพาะเสร็จแล้วเขาไม่ได้ลอก
อันนี้มันเหมือนกับเราบ่มไว้ไหม
ถ้าบ่ม เวลามันครบนั่นเขาอันนั้น
บ่ม
อ๋อมันอยู่ในนี้
มันอยู่ในนี้
ก็คือไข่อันนี้ไข่ตั๊กแตนอยู่ในนี้
อันนี้คือเราต้องพรมน้ำไหมคะ
พรมค่ะถ้ามันแห้งถ้ามันไม่แห้งก็ไม่ต้องพรม
อืมโอเคแต่เราไม่มีสามารถที่จะรู้ได้ว่า
จ้ะ
อ่าโอเค
ถ้าสมมติว่ามันครบ ครบอาทิตย์แล้วก็เอานี้ออก
อือฮึ
แล้วก็ใส่ในกระสอบไว้ ในกระสอบไว้ถ้ามันแตกไข่ขาวๆแล้วเขาใส่ในนี้
ค่ะ
แล้วเขาก็จะมาเป็นตัว
ก็คือ เขาก็จะอยู่ในกระสอบแล้วเราค่อยเอามาปล่อยในกรงถูกไหม
จ้ะมาจะตอนแรกเขาจะเอาใจใส่กระสอบมัดไว้เลยถ้ามันเปิดดูแล้วมันแตกออกเป็นลูกก็เอาเปิดกระสอบออกอย่างนี้ปากให้มันออกเอาหญ้าใส่ให้มันออกไป
ใช่ใช่ อ๋อโอเค ให้มันเดินออกมาเอง
ใช่
คือพวกนี้มันก็จะออกมาแบบคล้ายๆกับตัวอ่อน
จ้า
ไอ้แมงปอก่อนเนาะคล้ายๆกัน
จ้า
แต่พี่เนะว่าแมงปอมันจะอยู่ในน้ำ
จ้า อันนี้ต้อง
อ่า ไข่จะอยู่ในส่วนที่เปียก
ไข่จะอยู่ในส่วนที่ใส่บนทรายแล้วก็ไม่ใส่
ค่ะ อ๋อโอเค โอเค
ก็ดูเหมือนไม่ยากนะพี่เอเนาะ
แต่ก็มีเขาเรียกว่ามันก็มีความละเอียดอ่อนอยู่นะเพราะว่า
อ่า
แมลงพวกนี้มันก็ คือหนึ่งไอ้ปาทังก้าจริงๆมันไม่ใช่แมลง ตั๊กแตนที่อยู่ใน
จ้า
เขตบ้านเรานะ
จ้า
อ๋อ
มันเป็นก็ถือว่าเป็น alien species เหมือนกัน
เอาเหรอ
อ่า แต่ พวกนี้ที่
แต่พอดีเรามีซอสแม็กกี้แล้วก็พริกไทย
มัน ใช่
มันก็เลยอร่อย
มันก็เลยอร่อย
มันก็เลยไม่สามารถทำอะไร
และก็มีขี้เหล้าแล้วก็มีขี้เหล้าอยู่ฝูงหนึ่ง
อ่
ไล่
ที่ชอบกินเป็น
า
นาเมืองไทยเรา
กับแกล้ม
ใช่
ได้
ถ้ามันออกไปนี่บางตัวมันจะเข้ามาจับนี่เหมือนเดิม
กลับเข้ามา
อ๋อ
จับ
มันก็ไม่กลับมันก็ไม่หนีไปไหน
มันอยากเข้า
มันถือว่าบ้านมัน
หาเพื่อน จ้า
เป็นเหมือนเป็นพื้นที่ของมัน
ออกไปข้างนอก มันออกไปข้างนอกมันหากินลำบาก
ว่าไงจะน้องนนท์
อ๋อ มันก็รู้แล้วว่าที่นี่คือบ้านของมัน
จ้าว่าไง
มันรู้ว่าถ้าออกไปข้างนอกไม่ปลอดภัย
ไม่ใช่ว่ามันคิดไม่เป็นนะเนี่ยมัน
ถ้าหลุด เออมันฉลาดอยู่นี่มันมีสมองอยู่เด้อ ใครที่มีพื้นที่รอบบ้านเยอะก็ลองเลี้ยงเป็นงานอดิเรกดูนะคะก็สร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้ดีพอสมควรค่ะวันนี้ก็เอาการเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้ามาฝากเท่านี้นะคะเพื่อนๆขอบคุณค่ะ